มาครับ วันนี้มาแถว สวนผิ้ง
เหรอ
ราชบุรี
บังเอิญไหมเนี่ย
ไม่บังเอิญเขาเรียกว่ามีสายมา
อ๋อ
สายลับส่งสารมาบอกว่า มีหนึ่งร้านที่จะนำเสนอเกี่ยวกับอาหารป่า
เหรอ
ชื่อร้านเจโย เนี่ยเดี๋ยวไปลองดู
แต่ว่าเขาเขียนไว้เป็นร้านข้าวต้มนะ
แต่เขาเขียนร้านข้าวต้มแต่เขาบอกว่าเขาทำอาหารป่าด้วย
นะ
ลองมาลองดูดีกว่า
อ๋อ
ว่าจะออกเป็นแนวไหน เขาบอกเลยว่าเด็ด
เด็ดไม่เด็ดต้องมากินน่ะคิดดูดิ
ก็มีคนบอกมาแล้วอะ ได้เดี๋ยวขอสั่งอาหารก่อน ว่ามีอะไรมาโอ้ยนี่มีหมดเลยเนี่ยต้มแซ่บต้มเนื้อ
นั่งด้วยกันก็ได้เนาะเรารักกัน
ดู
ไหน
โอ้ยมีหลายเมนู มีแนวผัดเนี่ยมีหลายเมนูเลย เดี๋ยวมาสั่งกันดีกว่าแล้วมาดูว่าจะเอาเมนูอะไร
สั่งอะไรไปยัง
ไป
อยากกินอะไรนะ
เดี๋ยวเราสั่งอาหารก่อน
ปลาดุก
เดี๋ยวเราสั่งอาหารก่อนไงแล้วเดี๋ยวเรามาดู
อ่ามาละค่ะ
มาครับวันนี้มาเยือนถึงลาดลีเลย ตามคำเรียกร้อง มันมีหมายมาจดหมายน้อยส่งมาบอกว่าให้มาลอง ร้านอาหาร เจโยแต่เขาไม่ได้ชื่ออาหารป่านะเขาชื่อเป็น ข้าวต้มเจโยนะ เขาบอกว่าร้านนี้เด็ด
เจโยอ่ะ
เขาบอกว่าเด็ดเลยเขาบอกเด็ด เนี่ยก็เลยสั่งเมนูนี้มาเลย
อะไรอ่ะ
ไส้เขานุ่มนะความ
กบ
อันนี้อะไร
ไม่ค่อยกลิ่นไม่ค่อยเท่าไหร่
กบ กบผัดเผ็ด
ผัดเผ็ดนะใช่ไหมกบผัดเผ็ดนะ
ใช่
ขอลองแบบชิ้นจ๋าๆนะ
เป็นไง รสชาติ อืม
รสชาติโอ้โหพริกแกงขึ้นมาเลย เผ็ด
ขากบแทงเชือก
ร้อน
ขากบแทงเชือก
โอ้ เดี๋ยวขอลองอีกสักหนึ่งชิ้น
เล็บตัก
ฮะนี่เหรอเอาช้อนมา
ฟูฟูเลยนะฟู
เฮ้ยพริกแกงขึ้นมาเลย
ซื้อกลับ
รสชาตินี่
ไปรวนกินที่บ้านนะแห้งนะ
ได้เหรอ
โอ้
ร้อย
ผ่านเลยอ่ะ ผ่านเลยอ่ะ
อร่อย
เลือกอะไรวันนี้อะไร
เปอร์
ซุปเปอร์
อืม
ขอลองน้ำหน่อยนะ
กรอบด้วย กินง่ายต้องทำอย่างนี้นะ
ทำดีว่ะ
กรอบอ่ะ
เอออร่อยที่สุดแล้วนะเท่าที่เคยกินมา
เฮ้ย
บอกแล้วอันนี้ให้นนท์หน่อย
เปรี้ยวเลยอ่ะ เปรี้ยวเผ็ด สามรสเลยอ่ะ
ลองตีนดิ
เฮ้ยแต่ขาไก่ ซุปเปอร์มีนี่มันด้วยนะ
ลองดิ
เลือด
สูตรเขาสูตรเขา
สูตรเลือดอ่ะเนี่ย
อืม
โอ้โห สดแบบนี้นะไม่มีเลย คำว่าพอ
เฮ้ย อันนี้อร่อย
ต้องมีต่อเนื่อง
อ่า
เนาะอร่อยจริงนรก
โห
กินได้ทั้งกระดูกนะ
ผ่านเลยว่ะ
กรอบ
อร่อยกรอบ
ไม่เอาไม่ลองเหรออันเนี้ยไม่ลองจริงเหรอ
ไม่ลอง
แต่จะบอกว่าเมนูนี้เด็ดมากเพื่อนๆ
เขาบอกว่าเมนูนี้เด็ดนะ
อันนี้คือ
ดูนรก
ปลาดุกนรก
แต่ว่า
แต่เราไม่ได้กินปลาดุกนะ
นี่
มีคนกินเลยสั่งมา
อร่อยมาก
เมนูนี้เราก็ต้องผ่านไปก่อน
เขาเอาก้างออกแล้วเหรอ
เนี่ย
กินได้หมดเลยนะทุกส่วน
ที่ว่าเขาทอดเลยนะ แต่ก้างใหญ่ๆเขาอาจจะเอาออก
ชอบเมนูกบเนี่ย
กบผัดเผ็ด
บัตรเด็ดกบเนี่ย โอ้ เครื่องแกงก็ถึงเลยอะ เผ็ดร้อนมาเลยอะ
ไหนลองกบเลย
ไปได้เลย
โอ้ เมนูใช้ได้เลยนะกบ เดี๋ยวขอลองตีนไก่แบบ เต็มๆเลยนะ
ละลายในปากมาดูดิ
ดูนะตีนไก่
ไม่ลอง
ขอมือจับไปนะ
เนื้อรีบตัดเลย
เนื้อเนาะ
ว่าละลายในปากไหม
นะ
โห
ได้เหรอ อ๋อไม่ได้เข้าบ้านเหรอ
เป็นไง ละลายในปาก
กินได้จริงเหรอ
ยา
ไม่ได้เข้าบ้าน
แค่ลิ้นดุนๆอะ ละลายในปากเลยอะ
อันนี้พี่ก็ชอบ
โหเมนูนี้ก็ผ่านเลยนะเนี่ย
แต่แปลกนะแถวนี้ทำไมเขาใส่เลือดหรือว่าเป็นบางเฉพาะร้านเขา
เออว่ะ
ส่วนครับบอก
เออ
น่าจะเป็นสูตรเขามั้ง
มีเลือดด้วยอ่ะ
มีเลือดด้วยนะ อย่างน้อยต้องมีติดอะเมนูเนี้ยต้องมีติดโต๊ะอะ นี่อีกหนึ่งเมนู ที่แนะนำ เนื้อ
เนื้อผัดอะไรนะพี่แก๊ป
อะไรนะเนี่ย
กะเพราเนื้อเปื่อย
โอ้กะเพราเนื้อเปื่อย
อ๋อกะเพราเนื้อเปื่อย
โคตรอร่อย
กะเพราเนื้อเปื่อยเขาบอกโคตรอร่อย
signature
3 ชั่วโมงอะขับรถมาเพื่อมากินสิ่งนี้ เนี่ย
โคตรอร่อย
เออว่ะ
อันนี้อร่อยนะ
อร่อย
เอาไหม
สั่งอีกได้
ได้ดิ
มีความเผ็ดอยู่ข้างใน
เราต้องจดป่ะเพราะว่าเราต้องรอ
เผ็ด หวานหวานเค็มๆ 3 รสอะ
เดี๋ยวสั่งเขาได้เลย
รอ
รสชาติ3 รสเลย
ไหนวะเนาะ
แต่แค่ว่าแค่รอกิน
แต่เปื่อยดีนะ นุ่ม
เฮ้ยเนื้อเปื่อยเลยว่ะนุ่มเลยอะ
นุ่มจริง
เฮ้ยขาดไม่ได้เมนูนะดูดิ
เออนุ่มนุ่ม
เอาไส้พะโล้หนึ่ง
นี่ นี่
เออ
เนื้อ เปื่อย โอ้โห
เขาเปื่อยผัดกะเพราอ่ะ อันนี้ได้อ่ะ
บอกเลยว่าสด แค่3เมนูนี้ก็สุดแล้วนะ
สี่สามสี่สี่เมนูแล้ว
เนี่ย เรา4เมนูเนี่ย
โอ้ยอันนี้ก็สุดจริงเนี่ย
ปลาดุกอร่อยมาก
เราจะอยากแนะนำเมนูนี้นะ
อันนี้สุดยอด
เมนูนี้น่ากินเลยปลาดุกนรก แนะนำเลย
พอแล้ว
อยู่แถวร้านเขาอยู่ไหนแถวสวนผึ้ง
ใช่ค่ะสวนผึ้ง
search เจอเลย
เจโย
เจโย สวนผึ้ง
อืม
สุดมืออันเนี้ยอร่อยมาก
เราจะบอกว่าเราไม่มาไม่ได้ด้วยนะเขาแนะนำให้มา ก็ต้องมา นน ชอบกบอ่ะ ละลายเลย
ดีค่ะเปื่อยมากเลยละลายไปก่อน
เดี๋ยวขอตีนหน่อยนะ ตีน ซุปเปอร์ตีน
เน้นเน้น โอ้โหไส้หมู เหลือแต่วิญญาณ
เนี่ย ละลายเลยอ่ะ ตีนอ่ะ
ชอบติดอ่ะ
อะไรนะ
ติดช้าง
โหสุดจริงว่ะ
มาแล้วเข้ามาแล้ว
บอกแล้ว
จะบอกว่าไม่สุดไม่ได้เลยนะ
สุดยอดเลย
สุดทุกเมนู
ถ้ากัดเข้าไปคำหนึ่งนะเนี่ย
ขอลอง
สุดทุกเมนู
เห็นด้วยเหรอ
เปื่อยเปล่าตีนเมื่อกี้
เห็นลงด้วยเหรอ
ตีนเปื่อยเลย
เห็นนี่สีดำนะ
เฮ้ยผ่านมาต้องผ่านมาพลาดไม่ได้เลยนะสวนผึ้งนะ
ถ้ากัดเข้าไปนี่ร้องเลยนะ
อืม
5 2 1 3
ชอบตรงเนี้ยชอบตรงเนี้ยเดี๋ยวขอตักก่อน กะเพราเนื้อเปื่อย เต็มเต็ม เต็มเต็มคำ ตามด้วยข้าวนะ
เปื่อยจริงๆนะเนื้อพี่แก๊ป
เดี๋ยว
เนื้อเปื่อย
เข้ากันได้เลย
ไม่เหนียวเลยนะ
กำลังเคี้ยวนะ
เคี้ยวแบบว่าไม่เจ็บฟันอ่ะ ไม่เหนียวเกินไป
ไม่เจ็บฟันด้วย
กำลังได้เคี้ยว
เป็นอาหารป่าที่ อร่อยสุดหรอ
ส่วนใหญ่แถวกรุงเทพมันจะเป็นเนื้อแบบก้อน
จริงเหรอ
อืม
บางคนไปเจอเนื้อแบบ เคี้ยวไม่ออกนะ
ๆอืม
อันนี้เคี้ยวแบบสบายสบายเลย เป็น แต่ชอบเมนูกบอ่ะ ยิ่งกินยิ่งเพลินอ่ะ
แต่กระดูกก็เยอะเหมือนกันเนาะ ใช่ไหม
ไม่เราบอกให้เขาทอดก็ได้
แล้วแต่คนชอบเนาะบางคนก็
สั่งแล้วว่าขอให้ทอดกรอบเออ
ไม่ชอบ
ทอด
จริงๆอ่ะเราสั่งแบบ แห้งๆนะมันควรจะ
ได้
อืม
แบบเผ็ดน่าดูแบบ ผัดแบบคล้ายๆนกนะโอ้โห
เข้าเนื้อเข้าเนื้อ
เข้าเนื้อ
เฮ้ยแต่ดูกว่ากูสั่งมา
โอ้โห
แต่เราต้องซื้อวันนี้นะเพราะพรุ่ง
อร่อย
ความเผ็ดขึ้นแล้วอะคิดดูดิ
นี้เขาไม่
อืม
เอากลับไปรวนใหม่อ่ะโคตรอร่อย
เหรอ
เออ
เฮ้ยแต่ร้านเขาเปิด 5 โมงเย็น
ไม่เสียกระดูกเนี่ยอยู่
ใช่
ร้านเขาเปิด5 โมงเย็น
ต้องแช่ตู้เย็น
ปิด
เขาจะขายช่วง5 โมงเย็นขึ้น
เที่ยง 5 ทุ่มมะ
ถึงเที่ยงคืน
อืม
เราก็เลยมาถ่ายทำดึกหน่อย เป็นไง พูดเป็นดีไหมถ่ายทำ
ไม่แต่มันก็เป็นครั้งแรกนะที่ไม่ถ่ายคืน
เราถ่ายกลางคืนด้วยเพราะว่า อันนี้แบบตั้งใจมากินเลยแหละตั้งใจมากินเลย
จานจกให้หน่อยเนี่ย
หืม
ชอบตรงน้ำเนี่ยโอ้โห
โอ้ย
ยิ่งสดยิ่งอร่อย
เอา เอาก่อน
ปลาดุกอร่อยจริง
ยอมเลย
โดนว่ะ
อันนี้เบอร์หนึ่งเลย
คลิปนี้เรามาถ่ายดึกหน่อย เพราะว่าเราจะมากินช่วงเย็นไงเพราะเขาร้านเขาเปิดช่วง5 โมงเย็น
อุ่นเนาะ
เรามาถึงก็ทุ่มครึ่งแล้วเนาะ
เขาน่าจะแกะเนื้อแล้วเขาก็ผัด
มาถึงทุ่มครึ่งแล้วอะ
กรอบทอดก่อน กรอบ
ผ่านมาแถวนี้เราก็แนะนำเลยหนึ่งร้านเลยที่ต้องแบบ
กรอบ
ต้องลองกินอะ
เจโย
พริกแกงเขาถึงมากแหละความเผ็ดอะ เผ็ดนำมาก่อนเลย ถ้าเราไม่กินเผ็ดก็สั่งธรรมดาก็ได้
น่าจะมีสาขาสองที่บางพลี
นี่ พอกินแบบ มีพริกเลย โอ้ กินไม่หยุดแล้วเนี่ย
ถึงว่า
แต่กบนี่ไม่มีกลิ่นคาวขึ้นเลยนะ เพราะเครื่องแกงเขากบมาเลย
เน็ตกินกบปะ ไม่ค่อยกินหรอ
กิน กินแต่ต้องกินแบบแห้งๆ ถ้าเกิดเป็นแบบนี้ไม่กล้ากิน
อ๋อ
ว่าอยู่นะ
ต้องลอง
หนังแบบ
ลองเนี่ย
หนังเลยแบบ
อะไรที่ไม่เคยลองก็ต้องลอง
ไอ้เหี้ยหนังมันเป็นตัวเลยว่ะ
แล้วปึ๊บปึ๊บ
เก็บเหลืองวะเนี่ย หนังมันชอบเลย
กบผัดเผ็ด
กบ
ยิ่งกินยิ่งอร่อย
อ๋อเสียงสับกบอะ ปับปับเลยกับ อืม
ของแท้
โหเมนูแค่นี้ก็ ดัดเต็มเกลี้ยงแล้ว
อยู่หรือไม่
ขอน้ำหน่อย แนะนำถ้าผ่านมาสวนผึ้ง search หาเลย ร้านนี้ ไม่มีผิดหวังฮะ
เจโย
เจโย
อืม นี่ต้มโค้ง
เฮ้ย
บอย
น้ำโค้ง
ต้มโค้งปลาช่อน
ต้มอะไร โอ้
ในเลือดอ่ะ
หมดแล้วไป
มันจะเป็น
ทดลองอีกหนึ่งเมนูเนี่ย
ยกเลย
เอาเนี่ยเลย
ยกได้ร้อนไหม
โค้ง
เถิบมา
ดู ตามมีอีกหนึ่งเมนู
อื
ต้มโค้ง
ม
อร่อย
ปลาช่อน
อืม
มือนี้ยอมอ้วนอ่ะ
โอ้
เบาไม่ได้ละ
อืม
เฮ้ยคนละรสชาติกับขาไก่ซุปเปอร์นะ คนละแบบเลยอ๋อนี่ปลาช่อนเขาทอดก่อนเลยเนี่ย
เออใช่
ทอดมากรอบเลย
แต่ส่วนใหญ่มันทอดนะข้าวโคงอะ
ไม่เขาย่างปกติมันจะเป็น
ปลาช่อน
ย่างเหรอ
ต้มโค้
ทอดมาเลย
งปลาย่างก็จะเป็นย่างมันจะหอม
ออกเปรี้ยวๆเนาะ เปรี้ยวๆปะ
เปรี้ยวเผ็ด ครบเครื่องอ่ะ
อืมยอดเลย โดน
โอ้แค่นี้ก็
คุ้มนะ
กดแล้ว
คุ้ม คุ้มการเดินทาง
ไม่ผิดหวัง
อืม
ต้องมาไม่มีผิดหวัง
3 ชั่วโมงไม่ผิดหวัง
3 ชั่วโมงไม่ผิดหวังอ่ะลองมาแล้ว เดี๋ยวคลิปต่อไปเราก็ไปหา ที่กินที่อื่นต่อนะ
อืม
ขนาดนี้ก็มาไกลนะ EP นี้มาไกลมาก3 ชั่วโมง มาเพื่อมาร้านนี้
มีอีกหลายเมนูอยู่นะ
ตามคำเรียกร้อง มีหลายเมนู เดี๋ยวครั้งหน้าเราไป หากินที่อื่นต่อ
โอเค
EP นี้เอาแค่นี้พอ